ตำรวจโรงพักศรีราชารับแจ้งเหตุจากชาวบ้านว่าเห็นกลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณ 3-4 คน พยายามจะโยนร่างของชายคนหนึ่งลงมาจากทางสะพานต่างระดับ สายบายพาส 36 ชลบุรีระยอง อยู่ที่บางพระศรีราชา และชายเคราะห์ร้ายคนนี้ตกมาจากสะพานต่างระดับแล้วนะฮะยังไม่ทราบชะตากรรม เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกับกู้ชีพ เดินทางไปยังถึงจุดเกิดเหตุ พบแต่เพียงเชือกไนล่อนผูกอยู่กับราวเหล็กกลางสะพานต่างระดับชลบุรีระยอง พอมองลงไปข้างล่างเนี่ยนะฮะพบว่ามีรถบรรทุกวิ่งสัญจรไปมาตลอดเวลาหน้าหวาดเสียว ปลายเชือกที่ผูกอยู่มีร่องรอยขาดวิ่น ผู้เห็นเหตุการณ์เป็นชาวบ้านระแวกนั้นบอกว่าชายเคราะห์ร้าย ตกลงมากลางถนนด้านล่าง และพยายามจะกลิ้งตัวหลบเข้าข้างทาง ในช่วงที่รถวิ่งกันขวักไขว่ตลอดเวลา แล้วก็รอดจากการถูกรถทับไปหวุดหวิดนะฮะคือกลิ้งหลบเอาอ่ะ ก่อนที่จะวิ่งหนีหายเข้าไปในป่าหญ้าริมถนน
ค่ะ
ตำรวจกับกู้ภัยระดมกำลังกระดอกค้นหาจนเมื่อชายคนนี้รู้ว่าเป็นตำรวจก็คลานออกมาจากป่าเนี่ยน้องไบร์ท
มาขอความช่วยเหลือค่ะแล้วก็ทราบชื่อต่อมาคือนายประสาทสัตบุตรอายุ 29 ปีนะคะเป็นชาวอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะสภาพร่างกายก็คือขาซ้ายหักมีบาดแผลที่ขาขวาที่ศีรษะตามลำตัวนี่รอยเขียวช้ำทั่วทั้งตัวเลยนะคะเขาบอกว่าเขาถูกซ้อมก็เนี่ยขึ้นรถกู้ภัยแล้วก็จะไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
นั่นแหละฮะ
เขาให้การก่อนที่จะเข้าห้องผ่าตัดนะคะเขาบอกว่าตอนสักประมาณ 5 โมงเย็นเมื่อวานนี้เขากำลังขับรถไถปรับสภาพดินอยู่แถวแถวนิคมอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์
ครับ
มีชายฉกรรจ์ประมาณ 3-4 คนขับกระบะมาเขาจำหมายเลขทะเบียนไม่ได้ขับมาจอดแล้วก็กรูกันลงมาเอาโซ่เนี่ยมาคล้องคอเขาแล้วก็ลากตัวเขาขึ้นรถกดหัวลงกับพื้นเบาะนั่งแล้วก็เอาตัวเขาไปขังที่บ้านหลังหนึ่งรุมชกต่อยแล้วก็รุมกระทืบเขาบอกว่าอย่างเมามันเขาใช้คำอย่างนี้เลยนะคะจนกระทั่งเขาได้ยินหนึ่งในกลุ่มคนร้ายเนี่ยพูดขึ้นมาว่า อึงเนี่ยโชคร้ายจริงๆเสือกทำให้เฮียเขาโกรธ จากนั้นเนี่ยกลุ่มชายฉกรรจ์ก็ขังเขาเอาไว้ในห้องจนกระทั่งตกกลางดึกเขาบอกเขาไม่รู้หรอกว่าเป็นเวลาเท่าไหร่คนร้ายเนี่ยเอาโซ่มาคล้องคอเขาอีกทีหนึ่งแล้วก็ลากตัวไปขึ้นรถจากนั้นขับออกไปประมาณสัก20 นาทีหนึ่งในคนร้ายถามเขาว่าเฮียให้พวกตูเนี่ยเอาอึงเนี่ยไปถ่วงน้ำอึงเนี่ยจะเอาที่ไหนจะเอาที่บางปะกงหรือว่าจะเอาที่อ่างบางพระ เขาก็นึกในใจว่าไหนๆก็ต้องตายแน่ๆก็เลยบอกกลุ่มคนร้ายว่าขอเป็นอ่างเก็บน้ำบางพระก็แล้วกัน
ครับ
กลุ่มคนร้ายก็ขับพาไปที่อ่างเก็บน้ำบางพระจะฆ่าเขาถ่วงน้ำนั่นแหละทีนี้พอมาถึงเนี่ยปรากฏว่าไปดูสถานที่แล้วหนึ่งในกลุ่มคนร้ายกลับมาบอกเพื่อนว่าน้ำน้อยไม่เหมาะหรอกก็เลยขับรถพาเขาไปตระเวนอีกหลายจุดเพื่อที่จะหาจุดฆ่าจนกระทั่งมาถึงสะพานต่างระดับตรงนี้เนี่ยแหละค่ะหนึ่งในกลุ่มคนร้ายพูดขึ้นมาว่า จับแอ่งแขวนคอบนสะพานนี่แหละถ้ามันร่วงลงไปรถก็ทับมันเอง ว่าแล้วกลุ่มคนร้ายก็ขับรถไปจอดกลางสะพานเปลี่ยนจากโซ่ล่ามคอเป็นเชือกเอาเชือกมารัดคอแทนนะคะคนร้ายเนี่ยผูกเชือกไว้กับราวสะพานแล้วปลายเชือกเนี่ยรัดติดกับคอของเขาจากนั้นก็ช่วยกันอุ้มร่างของเขาโยนลงไปข้างล่าง ทีนี้โชคดีเชือกมันเกิดขาดร่างของเขาก็ลอยระลิ่วตกลงไปกลางถนนสายบายพาส36ชลบุรีระยองนี่แหละค่ะเขาบอกเสี้ยวนาทีที่เขาตกลงไปเนี่ยเขาตั้งสติได้ก็รีบกลิ้งตัวหลบเข้าข้างทางก็รอดจากการถูกรถทับไปได้อย่างหวุดหวิดจากนั้นกัดฟันเพราะตัวเองบาดเจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะคะกัดฟันวิ่งหนีเข้าป่าไปหลบอยู่ในป่าหญ้าริมถนนกลุ่มคนร้ายเห็นเขายังไม่ตายก็รีบขับรถลงมาค้นหาแต่ก็หาเขาไม่พบใช่หาเขาค่ะแต่หาไม่พบแล้วก็มีรถสัญจรไปมาอยู่ตลอดเวลาก็เลยขึ้นรถขับหลบหนีไป
โอ้ยลงมาหาด้วยนะฮะ นั่นแหละฮะ สาเหตุล่ะเขาคิดว่าเป็นอะไรประสาทเนี่ย
เขาบอกว่ามันต้องเป็นเรื่องที่ก่อนหน้านี้ไม่นานแน่ๆคือเขาเนี่ยเคยทำงานขับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ให้กับบริษัทแห่งหนึ่งแล้วเขาขับรถไปรับตู้คอนเทนเนอร์เอาไปส่งให้ลูกค้าตามปกติแต่เขาเนี่ยเอาไปลงผิดที่ผิดบริษัทบริษัทก็เลยต้องออกไปตามหาตู้กันจ้าละหวั่นเลยเนี่ยนะคะแต่ก็เจอแล้วก็เอากลับมาได้ในที่สุดทีนี้เขาบอกว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยไม่พอใจเขาแล้วก็โกรธเขามากหาว่าเขาเนี่ยจงใจเจตนาจะเอาตู้ไปลงผิดที่
เอา
หาว่าเขาจงใจจะขโมยตู้แล้วก็คาดคั้นเลยว่ามีใครร่วมขบวนการอยู่บ้างเขาบอกว่าเขาก็พยายามปฏิเสธแล้วก็ชี้แจงไปแล้วแต่เขาอ้างว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยไม่ยอมรับฟัง
ก็เลยลาออก
ลาออกแล้วก็ไปขับรถไถปรับผิวดินเนี่ยนะคะจนกระทั่งชายฉกรรจ์ 3-4 คนมาจับตัวเขา
ถ้าอย่างนี้ไม่ยากนะฮะถ้าตำรวจจะขยายผลเพราะว่าเสียงจากชายฉกรรจ์ที่ประสาทให้การเนี่ยบอกว่า โชคร้ายจริงๆเสือกทำให้เฮียเขาโกรธเนี่ย เอาละสิฟังเสียงนิดนึงฮะ
ค่ะ
ก็ มีเมื่อเย็นน่ะ
เราไม่ใช่ก่อนแรกเราทำอะไร เราทำ
ขับรถตู้เทรลเลอร์
อ่าฮะ
ทีนี้ผมไม่รู้ผมเอาตู้ไปดอกไว้ที่ตามลานทีนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมเอาไปดอกไว้ตรงไหน
อือฮะ
ผมก็ลืมแล้วมันหลายอาทิตย์แล้ว ทีนี้เขาก็เลยตามผมไปถึงบ้านไปหาแม่แม่ก็บอกว่ามันไม่อยู่แล้วไปทำงานที่อื่น พอพักหนึ่ง เมื่อเย็นน่ะเขาเลยมาเจอผม กำลังขับรถไถอยู่กำลังจะติดเครื่องดันดิน เขาก็เลยดึงคอเสื้อได้มา3 คนดึงคอเสื้อได้ ขึ้นรถกระบะ แล้วก็ไปไว้บ้านเขาตรงแถวตรง9 กิโล ก็เอาโซ่ล่ามคอไว้ โซ่ล่ามคอทีนี้เขาก็เลยบอกว่ามึงจะเอาไป จะไปแม่น้ำบางปะกงหรือ จะไป บางพระ
เออเออ
ผมเลยบอกว่าผมไปอ่างบางพระดีกว่าทีนี้มันพอดีอ่างน้ำบางพระมันไม่มีน้ำลึกน้ำตื้น เขาไปเจอสะพานสูงเขาก็เลยจับผมผูกคอจะหย่อนไปในใต้สะพาน พอดีผมสู้ผมเลยเอามือไอ้นี่ไว้